ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผมคาลุกวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสิ่งที่พิเศษสุดๆ นั่นคือ 2026 Mitsubishi Delica Camper รถตู้สายลุยที่รวมเอาความสะดวกสบายและความสามารถในการผจญภัยเข้าไว้ในคันเดียว รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สำหรับขับเล่นในเมือง แต่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่หลงใหลในการท่องเที่ยวและอยากใช้ชีวิตกลางธรรมชาติแบบมีสไตล์ ตั้งแต่แรกเห็น 2026 Delica Camper มาพร้อมดีไซน์ใหม่ของ Mitsubishi ที่ดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่ง กระจังหน้าใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบมาพร้อมกันชนทรงสปอร์ตที่ให้ลุคออฟโรดสุดเท่ ตัวรถยกสูงขึ้นจากพื้นด้วยระบบกันสะเทือนใหม่และยางออฟโรดเต็มรูปแบบ ให้ความรู้สึกเหมือน SUV ผสมกับรถบ้านสุดหรูเรียกได้ว่าพร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางป่าภูเขา ในส่วนของเครื่องยนต์ Mitsubishi ได้ติดตั้งระบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดดีและประหยัดน้ำมันสุดๆ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ที่ช่วยให้ Delica Camper ผ่านอุปสรรคได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะทรายหรือหินกรวด เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนภายในถูกออกแบบให้เหมือนบ้านเคลื่อนที่ มีเตียงนอนพับเก็บได้ชุดครัวขนาดเล็กพร้อมอ่างล้างจานและตู้เย็น รวมถึงพื้นที่เก็บของที่ซ่อนอยู่ทั่วห้องโดยสาร วัสดุภายในให้สัมผัสที่หรูหราและแข็งแรง มีไฟส่องสว่างแบบ ambient ที่ให้บรรยากาศผ่อนคลายมีให้เลือกหลายรูปแบบตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เน้นพื้นที่นอน พื้นที่เก็บของหรือที่นั่งเสริมสำหรับครอบครัว เทคโนโลยีภายในก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่รองรับสมาร์ทโฟนและระบบนำทางรวมถึงโหมดตั้งแคมป์ที่ควบคุมระบบต่างๆของรถได้จากจอเดียวหลังคารถยังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ระหว่างการเดินทางเรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อชีวิตอิสระของนักเดินทางอย่างแท้จริง ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi ยังคงให้ความสำคัญสูงสุด มีระบบเตือนออกนอกเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้การขับขี่และการจอดรถทำได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว 2026 Mitsubishi Delica Camper ไม่ใช่แค่รถแต่คือ วิถีชีวิตบนล้อ สำหรับคนที่รักอิสระชอบเดินทางและอยากใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติในความสะดวกสบาย ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ไฮบริดอันทรงพลังและภายในที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด รถรุ่นนี้พร้อมพาคุณไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลหรือถนนสายไหนๆ นี่แหละคือสไตล์ขององค์การผจญภัยแบบ Mitsubishi ที่แท้จริง